ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมขาช่วงเวลาแบบนี้เรามาเติมความกระชุ่มกระชวยกันดีกว่านะไปดูกันหนุ่มๆกันบ้างค่ะคุณผู้ชมขาพระเอกหุ่นแซ่บนะฮะจะมีใครบ้างเล็กซี่รวบรวมมาถึง สิบแปด คนด้วยกันคุณผู้ชมฟังกันดีๆแล้วจดรายชื่อดูภาพตามก็ได้นะเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยค่ะน้องณเดชน์คุกิมิยะนะโอ้โหหล่อมาดแมน handsome มากๆค่ะคนต่อไปเลยค่ะคุณหลุยส์สกอตค่ะล่าสุดนี้เพิ่งถอดเสื้อผ้าไปหมาดๆเลยนะกับละครเรื่องรากแก้วนะคะโอ้สุดยอดมากๆกลายเป็นภาพที่ฮือฮาหลายๆคนแชร์กันไปในโซเชียลมากๆคนต่อไปค่ะคนนี้เนี่ยก็เป็นหนุ่มที่ขยันถอดเช่นกันน้องสนยุคนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆหุ่นมาดแมน handsome ค่ะอ่ะคนต่อไปคุณผู้ชมค่ะนี่คือคุณป้องณวัฒน์คุณป้องณวัฒน์เนี่ยเวลาเล่นละครแนวพีเรียดเนี่ยนะคะโอ้โหถอดเสื้อหุ่นดีมากๆรวมไปถึงค่ะละครอีกหลากหลายเรื่องเลยนะที่คุณป้องเนี่ยถอดถอดเสื้อนะอ่ามาดแมน handsome เลยทีเดียวคุณอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใส่ใจและดูแลตัวเองอย่างมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นแบบฉบับของอนันดาชายไทยน่าทนุถนอมมากๆอ่ะคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมากปรินก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เวลาถอดเสื้อผ้าออกมาเนี่ยนะโอ้โห เราระทวยไปตามๆกันอยากดูละครของหมากปรินแล้วปีนี้เนี่ยได้ชมละครของหมากปรินหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะอีกหนึ่งคนค่ะเจ้าของฉายาหัวนมชมพูนะคะนี่คือน้องมาริโอเมาเลอร์ค่ะช่วงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นละครหลากหลายเรื่องของมาริโอนะและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพยังติดตาตึงใจหุ่นยังแซ่บอยู่เลยนะคะคนต่อไปน้องเต้ยพงศกรค่ะเต้ยพงศกรก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งน้องก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็หุ่นรูปร่างของตัวเองนะคะอ่ะคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมนี่คือดีเจพุทธดีเจพุทธเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ใส่ใจดูแลตัวเองตั้งแต่เข้าวงการค่ะจนถึงตอนนี้ดีเจพุทธก็ยังแบบ สตรองอยู่เลยนะอ้าวมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมค่ะไปคนต่อไปกันเลยนะคะมาคนต่อไปเราจะต้องเป็นคนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนั่นคือน้องเจมมานะคะเจมมาเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆนะคะดูแลตัวเองและใส่ใจตัวเองมากๆขออีกคนแล้วกันคุณผู้ชมน้องพลนวัสค่ะน้องพลนวัสก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ดูแลตัวเองน้องเนี่ยไปในแบบถ่ายแบบนะคะรวมไปถึงในละครเราจะเห็นหลากหลายฉากหลากหลายซีนเป็นซีนที่แบบน่าดูมากๆเลยอะนะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะมาวิก ช่อง เจ็ด เอส ดี กันบ้างนั่นคือน้องมิกทองระยะมิกทองระยะเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ใส่ใจและดูแลตัวเองเป็นหนุ่มสูงโปร่งนะคะหุ่นดีหุ่นล่ำมากๆหุ่นแซ่บเลยทีเดียวไปช่องวันสามสิบเอ็ดกันต่อเลยค่ะน้องต่อธนภพนะคะคนนี้ก็หุ่นลีนมากๆหุ่นขาวจั๊วมากๆเลยค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะคนนี้เนี่ยนายแบบต้องชิดซ้ายเลยนะเพราะคนนี้เขาดูแลตัวเองดีมากๆนั่นคือน้องก๊อตจิรายุค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ใส่ใจเรื่องของรูปร่างเรื่องของการออกกำลังกายโดยเฉพาะเลย มาขออีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องบิ๊กเอ็มนะฮะหนุ่มที่เพิ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปหมาดๆค่ะน้องดูแลตัวเองมาโดยตลอดหุ่นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมปักปักปักซิกแพคขนาดนั้นเลยนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เวลาเล่นละครเรื่องไหนเรื่องนั้นค่ะน่าดูมากๆโดยเฉพาะฉากถอดเสื้อนะคะเอามาคนต่อไปค่ะน้องเกสพลน้องเกสพลเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะแล้วก็ใส่ใจเรื่องของสุขภาพเราจะเห็นหลากหลายภาพ โดยเฉพาะซีนต่างๆนะที่พระเอกจะต้องมีการถอดเสื้อบ้างหรืออย่างละครที่ผ่านๆมาเนี่ยนะเราจะเห็นความสดใสของเกรซพลค่ะโดยเฉพาะฉากถอดนะเอามาอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมน้องเจดพิพัฒน์ค่ะเจดพิพัฒน์ก็เป็นคนใส่ใจและดูแลตัวเองดีมากๆเช่นกันโดยเฉพาะซีนที่ถอดเสื้อนะคะเราจะเห็นถึงความมาดแมนแล้วก็ล่ำเลยนะอ่ะขอคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องไบรท์นรพัฒน์ไบรท์นรพัฒน์เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ตอนนี้เนี่ยไปนั่งอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคนแล้วเพราะความน่ารักของไบรท์นรพัฒน์รวมไปถึงหุ่น ล่ำล่ำหุ่นลีนลีนของน้องไบรท์นรพัฒน์ทำให้หลายๆคนหัวใจละทวยไปตามๆกันค่ะทั้ง สิบแปด คนนี้คุณรักใครชอบใครบอกกันหน่อยหลงไหลนะฮะในหุ่นสรีระของใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะรวมไปถึงเรารวบรวมมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน fit and firm ตามพระเอกที่เล็กซี่หยิบยกมาขยี้กันในวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ MAYA HOTNEWS ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปดูต่อแล้วค่ะดูอะไรไม่รู้ขอดูหน่อยขอดู